ถ้าคุณเป็นตัวแทนเขานะครับ แล้วคุณขายไม่ค่อยปัง โค้ชบีอยากให้คุณดูคลิปคลิปนี้เลยครับ ใช่ครับ อย่างที่โค้ชบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าหลายคนขายของออนไลน์ครับ แล้วก็เป็นตัวแทนแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางสกินแคร์คอลลาเจนหรือแม้กระทั่งแบรนด์เสื้อผ้านะครับ คุณเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่คุณเอารูปของทางแบรนด์นั้นมาโพสต์ขายต่อทำไมมันไม่ค่อยปัง เพราะมันมีความลับอยู่อันหนึ่งครับ จริงๆจะเรียกความลับก็ไม่ถูกนะครับ เพียงแต่หลายคนไม่รู้เท่านั้นเองครับ ก็คือกฎการที่ เอ ไอ จะจับคอนเทนต์ซ้ำนั่นเอง หมายความว่าถ้าคุณเอารูปภาพหรือคลิปวิดีโอ หรือแคปชั่นที่เคยมีการโพสต์ใน Facebook มาก่อนแล้วมาโพสต์ซ้ำการเข้าถึงหรือการกระจายการมองเห็นของโพสต์นั้นจะถูกลดทอนลง หมายความว่าถ้าคุณเป็นตัวแทนเขาแล้วก็มีคนโพสต์รูปเดียวกันกับคุณแคปชั่นเดียวกันกับคุณหลายหลายคน เอ ไอ Facebook มันจะจับได้ทันทีครับว่ารูปรูปนี้คอนเทนต์คอนเทนต์นี้แคปชั่นแคปชั่นนี้เป็นคอนเทนต์ที่ซ้ำกับเพจอื่นที่เขาเคยโพสต์มาแล้ว Facebook อื่นที่เขาเคยโพสต์มาแล้ว ดังนั้นการกระจายการมองเห็นจึงไม่ดีเท่าที่ควร หรือที่ภาษาชาวบ้านเราเราท่านท่านเรียกว่าโพสต์แล้วถูกปิดกั้นการมองเห็นนั่นเองครับ ดังนั้นเมื่อคุณรู้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ วิธีแก้ง่ายๆนิดเดียวครับ คือเมื่อคุณได้รับรูปจากทางแบรนด์มาแคปชั่นจากทางแบรนด์มาคลิปวิดีโอหรือคอนเทนต์อะไรก็ตามสิ่งที่คุณต้องทำเลยนะครับคือทำให้มันเป็นคอนเทนต์ของตัวคุณเองเปลี่ยนแคปชั่นครับอย่าให้ เอ ไอ Facebook มันจับได้ครับว่าแคปชั่นนี้เราเคยโพสต์มาแล้วคุณคิดด้วยภาษาของคุณเองครับใส่ลงไปในแคปชั่นคำบรรยายของคุณหรือแม้กระทั่งรูปภาพนะครับถ้ามันเป็นรูปภาพที่คุณสามารถทำใหม่ขึ้นมาได้คุณทำเองเลยครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยขายคอลลาเจนขายผลิตภัณฑ์สกินแคร์ต่างๆเนี่ยคุณสังเกตไหมล่ะครับว่าแม่ค้าหรือเพจที่ทำคอนเทนต์ด้วยตัวเองเอา product มาถ่ายด้วยตัวเองแต่งรูปด้วยตัวเองเวลาโพสต์ไปเนี่ยจะปังกว่าเพราะมันไม่ใช่คอนเทนต์ที่ซ้ำกับเพจอื่นที่เขาทำกัน เอ ไอ นั้นเนี่ยเรียนรู้ว่ามันเป็นคอนเทนต์ใหม่ก็จะเปิดการกระจายการมองเห็นได้อย่างเต็มที่และถ้าคุณไม่เชื่อนะครับคุณลองโพสต์สองโพสต์ติดกันเลยดูก็ได้ครับโพสต์หนึ่งเนี่ยเอาทุกอย่างเอาคอนเทนต์ทุกอย่างเลยนะมาจากแบรนด์อีกโพสต์หนึ่งเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่คุณทำขึ้นมาเองการเข้าถึงจะแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นตัวแทนเขาคุณรู้เทคนิคอย่างนี้แล้วนะครับโค้ชบีแนะนำให้คุณขยันทำคอนเทนต์ครับไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอทำรูปใหม่นะครับคิดแคปชั่นด้วยตัวเองนะครับใส่ลงไปครับเพื่อให้ เอ ไอ เนี่ยมันรู้ว่าอันนี้คือคอนเทนต์ใหม่ยังไม่เคยมีการโพสต์ที่ไหนมาก่อนอันนี้คุณจะได้เปรียบคนอื่นเขาครับในขณะที่ตัวแทนที่ก๊อปมาทั้งดุ้นแบรนด์ให้มายังไงโพสต์ไปอย่างนั้นแบบนี้นะครับการกระจายการมองเห็นจะเข้าถึงได้ไม่ดีและยิ่งถ้าคุณขายเสื้อผ้าเองด้วยนะครับคุณสามารถใส่เสื้อผ้า นั้นเนี่ยแล้วถ่ายรูปตัวเองโพสต์ขายแบบนี้ก็จะยิ่งดีใหญ่เลยครับเพราะคอนเทนต์คุณจะไม่ซ้ำกับเพจอื่นไม่ซ้ำกับทางแบรนด์ดังนั้นนะครับถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้กับการโพสต์ของคุณดูนะครับรับรองว่าโพสต์คุณจะปังขึ้นมากขึ้นแน่นอนถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับกดติดตามเอาไว้เลยนะครับเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ YouTube ก็มีแล้วนะครับชื่อช่องเดียวกันเลยโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ ไอ จี TikTok ไลน์ แอดตามนี้เลยนะครับกดติดตามเอาไว้จะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้แหละครับส่งตรงถึงมือถือคุณสำหรับวันนี้โค้ชบีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์